วัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ดูเหมือนนะครับนะกูรูนะนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับอย่างคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับมองว่า ใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับอาจจะกำลังสิ้นสุดนะครับของวงรอบวัฏจักรใหญ่ นะซึ่งกินระยะเวลา สี่สิบ ปี นั่นคือวงรอบของวัฏจักรเงินฝืดนะครับ ดูจากอัตราดอกเบี้ยที่ลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับกำลังจะสิ้นสุดลงใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้ คาดว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อาจจะเป็น นะ วัฏจักรวงรอบใหม่ นะซึ่งเป็นวัฏจักรเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยจะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับและมีโอกาสจะพุ่งทะยานขึ้นเป็นตัวเลขสองหลักนะครับภายในทศวรรษนี้นะนี่เป็นมุมมองของกูรูนะครับของสหรัฐตะวันตก ซึ่งมองว่านะอาจจะเกิดนะการสิ้นสุดนะครับของวงรอบวัฏจักร เงินฝืดนะแล้วก็ตามมาด้วยวัฏจักรเงินเฟ้อ ซึ่งสองวงรอบวัฏจักรนี้นะครับไม่เหมือนกัน และสิ่งที่เอ่อเป็นประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน โดยมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับก็มองว่าในวงรอบวัฏจักรนี้คือวงรอบวัฏจักรของเงินฝืด นะครับหุ้นกลุ่มฟางนะครับ Facebook Apple Alphabet Netflix Google นะครับจะเป็นกลุ่ม นะที่ให้ประโยชน์นะครับเพราะว่าในขณะที่อัตราดอกเบี้ยต่ำลงเรื่อยๆนะครับตัวคูณนะของ พี อี ratio เนี่ยนะครับอัตราส่วน พี อี เนี่ยมันจะเพิ่มทวีคูณสูงขึ้น มันเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะครับอย่างกลุ่มฟางนะกลุ่ม Facebook Apple Alphabet Netflix Google รวมถึง Tesla ด้วยนะครับ แต่ในวงรอบถัดไปซึ่งเรียกว่าวงรอบวัฏจักรเงินเฟ้อ นะครับ อัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ และมันเป็นส่วนผกผันกับตัวคูณ พี อี ratio นะครับอัตราส่วน พี อี ตัวนี้ ขณะที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับอัตราส่วน พี อี จะลดต่ำลง นั่นคือจะทำให้นะครับราคาของหุ้นเนี่ย นะครับอาจจะลดต่ำลงนะด้อยค่ามูลค่าลงนั่นเอง นะแล้วสิ่งที่คุณเดวิดฮันเตอร์มองเห็นก็คือ นะ สิ่งที่จะเป็นผู้นำ จะเป็นตัวนำนะครับในวงรอบวัฏจักรใหม่วัฏจักรเงินเฟ้อเนี่ย ก็คือ สินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสินค้าเกษตรกรรมนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกัน นะถึงเรื่องของที่ดินเพาะปลูก นะที่เห็นอยู่นะครับอันนี้คือที่ดินเพาะปลูกนะครับ นะในส่วนของญาตินะครับ ที่เราได้ยินเสียงอยู่นี้เขาตัดหญ้าอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าช่วงนี้นะปลูกต้นกล้วยเยอะเลยนะครับนะใบใหญ่ๆก็มี เอฟ ซี ผู้รับชมนะก็ทักมาบอกว่าอีกหน่อยนะโลกจะร้อนขึ้น หรือไม่ประการใดนะถ้าเกิดปลูกนะครับพืชที่เป็นใบเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับก็แนะนำว่าจะไปปลูกในที่มีบังแดดนะที่ปิดอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าเขาบอกพืชใบใหญ่ๆอย่างกล้วยเนี่ยนะครับนะอยู่รอดนะซึ่งเวลาเราเพาะปลูกนะครับต้องบอกว่ากล้วยนี่มีมีผลที่ดีนะที่ช่วยในเรื่องของพืชต่างๆนะเพราะมันเป็นพี่เลี้ยงนะเป็นเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับที่ช่วยเรื่องของการบังแดดร้อนนะทำให้ต้นเล็กๆนะต้นกล้าเล็กๆนะที่ปลูกนะอย่างที่นี่นะครับเขาจะปลูกมะยมชิดนะหรือว่าปลูกเอ่อพืชนะที่ต้องใช้ระยะเวลานะยาวนานโตช้ากว่าต้นกล้วยต้นกล้วยนี่โตเร็วอันนี้ก็เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับนะเพราะฉะนั้น หนึ่งถึงสอง ปีถัดไปก็ไม่แน่นะครับว่าสินค้านะครับอุปโภคบริโภคซึ่งรวมถึงสินค้าเกษตรกรรมเนี่ยนะจะมาหรือเปล่านะถ้ามันเป็นไปตามคาดนะครับของไซเคิลวงรอบวัฏจักรจากการวิเคราะห์นะครับของกูรูต่างชาตินะครับอย่างคุณเดวิดฮันเตอร์นะวันนี้เลยมาดูนะเขาทำเกษตรนะครับเป็นสวนเกษตรนะครับนะผสมผสานซึ่งมีทั้งนะพืชล้มลุกนะครับแล้วก็มีพืชยืนต้นนะครับแต่ยังเล็กอยู่ส่วนต้นกล้วยนี่ขึ้นเร็วนะครับนะได้ประโยชน์เห็นไหมฮะเราจะเห็นหวีกล้วยนะครับนะให้ประโยชน์นะโอ้ต้นกล้วยนี่นะครับให้กล้วยนะผลเยอะทีเดียวนะครับนะครับคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับมองว่าในวงรอบวัฏจักรใหม่นะครับวัฏจักรเงินเฟ้อเนี่ยนะครับนะนอกจากนะสินทรัพย์นะครับนะเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะอย่างสินค้าเกษตรนะอย่างที่นี่ก็มีปลูกนะพืชล้มลุกอย่างมะละกอนี่เยอะทีเดียวกล้วยก็มากนะครับนอกนั้นก็มีหลากหลายนะเราชอบทานอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะก็จะมีมะละเอ่อมีมะม่วงก็มีนะนะมีหลายอย่างนะผมก็มาดูดูเขาปลูกแล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างนะครับและหนึ่งในสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่น่าจะเป็นตัวนำนะในยุควงรอบนะครับของวัฏของวัฏจักรนะวงรอบวัฏจักรเงินเฟ้อเนี่ยตัวนั้นคือทองคำนะครับนะคือทองคำนะครับกับเงินคือ silver นะครับซึ่งคุณเดวิดฮันเตอร์มองว่านะจะเป็นผู้นำหรือเป็นตัวนำมาแทนกลุ่มฟางนะครับ กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะครับ อย่าง Facebook Apple Alphabet Netflix Google แล้วก็ Tesla ซึ่งเป็นผู้นำในยุคสมัยนี้ในในวงรอบวัฏจักรเก่าคือเงินฝืดนะที่คาดว่าน่าจะจบลงภายในประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะที่ผมถ่ายนี่นี่คือกองฟางนะครับ <laughs> ไม่ใช่ทองคำนะครับ แต่ว่ามาพูดให้ฟังว่าสินค้าอุปโภคบริโภค commodity เนี่ยในวงรอบวัฏจักรใหม่ หลังสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรเก่า มันสิ้นสุดได้ยังไงครับ ก็เขาคาดว่ามันต้องเกิด the bust แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการร่วงล่มครั้งใหญ่ เกิดการ reset นั่นเองนะครับ เราจะเป็นการสิ้นสุดนะวงรอบวัฏจักรเก่าคือเงินฝืด และเข้าสู่วงรอบวัฏจักรใหม่ คือเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นสินค้าอุปโภคบริโภค commodity จะมา รวมถึงสินค้าเกษตรกรรม รวมถึงโลหะมีค่านะครับ precious metal นะครับ gold and silver นะครับ ทองคำและเงินนะจะมา ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าทองคำก็ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์บวก ก็คือขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แหละครับ แต่บวกขึ้นไปเท่าไหร่ไม่ทราบ ส่วน silver หรือเงินก็คือ สามร้อย ดอลลาร์บวก ก็คือ สามร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปต่อออนซ์นะครับ เราก็ดูกันไป เพราะว่าตอนนี้นี่วัคซีนมา หลายท่านก็คิดว่า เฮ้ มันน่าจะจบละนะ ทุกอย่างน่าจะกลับมาฟื้นคืนตัว แต่พอวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะครับ จาก cycle วงรอบวัฏจักรเนี่ย ต้องบอกว่ามันกำลังจะสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรเก่านะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ แล้วเข้าสู่วงรอบวัฏจักรใหม่นะครับ เป็นวัฏจักรเงินเฟ้อ ออกจากเสียงดังสักนิดหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าที่ตรงนี้นะก็ค่อนข้างจะติดถนนนะ ไม่ได้ไกลจากถนนมากนะครับ อาจจะมองเห็นรถวิ่งบ้างนะ อันนี้ก็เป็นที่สวนที่ไร่นะครับ แต่ผมชอบมาอยู่ที่นี่ครับ มันมีความสงบร่มเย็นดี เย็นๆเนี่ยมาออกกำลังกายนะครับ ผมเตรียมรองเท้าพละมาออกกำลังกายนะ มาเดินรอบสวนนี่นะครับ นะ ก็มาเดินรอบๆนะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ นะครับ เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สงบ หลายครั้งก็จะมีไอเดียดีๆ ตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ไอเดียดีๆ นะ จิตใจสงบสงบ มันก็จะมีผุดความคิดดีๆ ซึ่งเรียกว่าปัญญา นะ ทำให้ผมมีข้อคิด มีหัวข้อนะครับ นะ ที่จะทำคลิปนะครับ ในช่อง YouTube Channel ของผม นะ ที่นี่มีความสงบร่มรื่นดี นะ นี่แหละครับ ผมนึกบอกว่าในวงรอบวัฏจักรใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ อาจจะแตกต่างไปจากวงรอบวัฏจักรเก่า หรือไม่อย่างไร แต่กูรูนักวิเคราะห์อย่างคุณเดวิดเตอร์มองเช่นนั้น มองในเชิงเทคนิคอลทางเทคนิค นะครับ แต่ถ้าเราดูทางด้าน sentimental อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนตอนนี้ก็คือ วัคซีนมาแล้วนะ ทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเดิม จะเป็นเช่นเดิม นั่นก็คือว่าหุ้นกลุ่มฟางจะสูงขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆ เพราะเป็นอนาคตนะครับ แต่คุณเดวิดฮันเตอร์บอกไม่ใช่ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้มันจะสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรเก่า คือวัฏจักรเงินฝืด ซึ่งมันดีต่อหุ้นกลุ่มฟาง เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันต่ำใกล้ศูนย์ ตัวคูณ พี อี มันจะดี แต่ในวงรอบวัฏจักรใหม่ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า อัตราดอกเบี้ยจะค่อยๆสูงขึ้น และจะพุ่งขึ้นไปถึง สอง หลักภายในทศวรรษนี้นะครับ ซึ่งจะนะเป็นผลลบกับหุ้น เพราะว่าขณะที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นสูง มันจะผกผันกับตัวคูณ พี อี นะครับ ทำให้ราคาหุ้นนี่ลดต่ำลงครับ แต่มันจะดีต่อสินค้าอุปโภคบริโภคหรือ commodity ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของสินค้าเกษตร ก็คือเรื่องของเทือกสวนไร่นาเนี่ยแหละครับ ที่พามาดูกันในวันนี้นะครับ จะจริงเท็จประการใดนะ ก็เป็นมุมมองของกูรูผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอนาคตเท่านั้นนะครับ ใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าจะบอกเรา แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะครับนะผู้เชี่ยวชาญคุณเดวิดฮันเตอร์นะ ก็บอกว่ามันต้องเกิดนะครับ The Bust ก่อน คือการร่วงล่มครั้งใหญ่ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เกิดเฉพาะในสหรัฐนะ เขาพูดว่ามันเป็นการร่วงล่มทั่วโลก เป็นเหตุการณ์ใหญ่ครับ ที่จะดึงเรื่องของธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยนะครับ ให้ล้มกันเป็นโดมิโน แล้วธนาคารกลางนี้ต้องอัดเม็ดเงินจำนวนมหาศาล อาจจะเป็น ยี่สิบสามสิบ ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยเข้ามาช่วย และไม่ใช่เฉพาะธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกระดมเงินเข้ามาช่วย เพราะมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์คือมัน free fall มันตกอย่างเสรี ระบบการเงินร่วงอย่างเสรีนะครับ เลยต้องช่วยกัน ระดมเข้ามาช่วยกัน เต็มอัตราศึกนะแล้วมันก็จะสิ้นสุดนะวงรอบวัฏจักรเงินฝืด ระยะยาวรอบ สี่สิบ ปี เริ่มเกิดวงรอบวัฏจักรเงินเฟ้อรอบใหม่อีก สี่สิบ ปีครับ นี่นะครับ นี่คือการคาดการณ์นะจาก cycle วงรอบวัฏจักร จาก sentimental ปี หกสี่ เนี้ยคาดหวังว่าวัคซีนจะมา หลายคนก็คาดหวังว่าจะดีขึ้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เราจึงต้องดูกันต่อไป และถ้าอย่าลืมนะครับ อย่าทิ้ง fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน เพราะเหตุปัจจัยพื้นฐานอันนี้ก็เหมือนกันนะที่จะทำให้เราเชื่อมสามประสานนะครับ นะ fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน โครงสร้างเศรษฐกิจ การเงินโลก ระบบทุนนิยม บริโภคนิยม และระบบการเงินแบบใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา ซึ่งขณะนี้มีหนี้สินพะรุงพะรัง มีหนี้สินสูงครับ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูในตลอดปี หกสี่ และปี หกห้า นะครับ วันนี้พามาดูเทือกสวนไร่นากัน ซึ่งก็คือหนึ่งใน commodity รวมถึงทองคำและเงินนะครับ นะครับ ใครชอบนะครับ ฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ณ จุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ